สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮามาตำบักหุ่งกันอีกเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้สิตำให้มันแซ่บๆกว่ามื้อนั้นอีกนะคะเนาะเฮามาลองเบิ่งกันเลย มื้อนี้เฮาสิใส่บักพริกประมาณห้าเม็ดเท่าเก่าค่ะเพราะว่าเป็นคนบ่กินเผ็ดถ้าใส่หลายก็กินบ่ได้แล้วเดี๋ยวนะแป๊บนึงหาหยังลองกันเวลาตำบักพริกก็ใส่เกลือจักหน่อยเด้อค่ะเด้อจะได้บ่กระเด็นกระดอนใส่ตาเนาะเราก็ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะขาดบ่ได้ปลาร้าแม่เดนนี่ค่ะปรุงเองต้มเองแพ็คแต่ใส่ขวดน้ำส้มซื่อๆเด้อค่ะเด้อมันเหลือขวดใหญ่ต้มใส่กระเทียมดองใส่กะปิบางครั้งที่มันเห็นเป็นใบน้อยๆนี่แน่ก็ใส่อันนั้นก็ใส่ใบบักกะถินเข้าไปค่ะใส่ใบกระถินใส่จากมื้อนี้ใส่จากสี่ช้อนลองเบิ่งเนาะมีกระเทียมดองน้ำปูแต่ว่ามันเป็นแข็งๆมันเป็นคือจั่งกะปิค่ะบ้านเราก็เอิ้นกะปิปูเนาะเป็นดำๆแข็งๆทำให้มีสีสันคือกันกับเราตำใส่บักกอกค่ะแล้วก็ปูเฮาค่ะปูหวานปูเค็มหวานเทิงเค็มเทิงหวานนี่ปูอยู่น่ะแซ่บแซ่บปูดองประเทศนี่เป็นของคนเวียดนามค่ะเพราะว่าเวลาเราใส่นี่เราบ่ต้องใส่อั่นน้ำตาลยากเพราะว่ามันหวานอยู่แล้วบักนาวมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศบ่มันบ้านเราก็เอิ้นว่าบักเลนแล้ววะ <laughs> เนาะบ้านเราเอิ้นบักเลนเนาะอืมคลุกเคล้าเข้ากันคลุกเคล้าเข้ากันเป็นตาแซ่บเด้นี่เป็นตาแซ่บเด้นี่เป็นตาแซ่บบ่มื้อนี้เราตำแพงกว่ามื้อนั้นมื้อนี้ตำจักสามสิบห้าบาทเนาะมื้อนั้นตำซาวบาทแหมมื้อนี้ตำสามสิบห้าบาทถาดใหญ่ๆเนี่ยลาวสองคนกินแซ่บๆโลดมื้อนี้มีหมู่กินน้องน้อยเพิ่นมาซอยงานเลยมีหมู่กินมื้อนี้มีลาวสองคนกินแซ่บๆแข่งกันเนาะมื้อนี้เนาะเห็นบ่ตำขึ้นมาน่ะสีสันน่ากินบ่ล่ะเริ่มแลแล้วเริ่มแลแล้ว <laughs> คือกันกับเราใส่บักกอกอ่ะอืมเป็นไดเป็นไดน้ำลายไหลนำข้อยบ่ ซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ
ตักคำใหญ่ๆ
ซิมเบิ่งคือสิ คือสิแซ่บหรือว่าจางหรือว่าเค็ม เอาซะมาตักยากแท้ตักบ่เป็นติ <laughs>
เอาคำใหญ่ๆอ้าปากกว้างๆ
อืม อืม
แซ่บคือเก่า
แซ่บ
บ่
เป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อมาเด้อค่ะเด้อมากินส้มตำแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้ครกบักใหญ่มื้อนี้ แซ่บแซ่บค่ะแซ่บกว่ามื้อนั้นอีก
กินเบิดมื้อแล้วมื้อนี้
อืม กินอยู่เบิดมื้อละมื้อเนี่ย แซ่บหลายแซ่บหลาย ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บจ้ามื้อนี้แซ่บกว่ามื้อก่อนนั่นอีก มื้อนี้ตำหลายพร้อม มื้อนี้มีหมู่มากินนำหลายอยู่ดอกมาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันเด้อจ้าเด้อผู้ใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านทุกท่านเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แดนนี่นะเด้อค่ะเด้อรายการ พากินพาเที่ยวไลฟ์สไตล์ ของพี่แดนนี่ค่ะ ฝากติดตามนำแน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ